เอาละฮะเพื่อนๆฮะกระบะ Ranger ตัว Wildtrak นะครับปี 2015 มาจอดแล้วราคา 300,000 กว่าบาท โอ้โห แล้วเป็น 300,000 ต้นๆด้วย เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันดีกว่า มาดูครับ ตัวนี้ต้องบอกก่อนนะ เป็นสีส้มแบบค่อนข้างเด่นเลยนะ แล้วเป็นตัว Ranger นะครับ เครื่อง 2.2 แล้วก็เป็นตัว Wildtrak ด้วยนะครับ ลองดูนะ เห็นไหมด้านหน้านี่คือสภาพสวยเลยนะครับดูสีดูสีเพื่อนๆลองดูครับ นี่ฉ่ำๆเงาๆวาวๆนะครับ แต่ว่าตัวนี้ไฟเป็นโฉมเก่านะครับ ยังไม่ได้เป็นตัวโฉมใหม่นะ ตัวนี้เรื่องของระบบไฟนะครับ แล้วก็กระจังหน้ามันจะค่อนข้างที่จะแบบมีรูระบายอากาศเยอะมากนะครับ ไม่ใช่รูระบายอากาศดิเขาเรียกว่ารูที่ทำให้ลมมันเข้าไปห้องเครื่องเยอะที่สุดนะครับ มันทำให้รถเนี่ยไม่เกิดความร้อนนะครับ ออกแบบมาโอเคนะ แล้วก็เรื่องระบบไฟด้านล่างเห็นไหมครับ มันจะมีแบบสีนะครับที่เป็นสีเทาเห็นไหมครอบอยู่นะครับ แล้วก็ทางร้านนะจัดล้อแม็กนะครับเป็น TE 37นะครับ สเปคยางที่ 265/60 นะครับ ตัวนี้ขอบ 18 นะ ยางตัวนี้นะครับเป็นปี 2022 นะครับ แล้วก็พวกโช้คพวกนี้เห็นไหมเป็นโช้คแต่งหมดเลยเห็นไหมครับ แล้วก็เรามีการเคลียร์นะครับเรื่องของความสะอาด แล้วก็พ่นกันสนิมให้เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น 2.26 speed นะครับ อันนี้คือโชว์แบบว่า body มัน แล้วก็ด้านข้างนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ตัวนี้เป็นตัวรีโมทนะครับ สามารถปลดล็อกได้เลยนี่ แล้วก็ที่จับมันจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนี่ครับ เห็นไหมครับ แล้วก็มีเรื่องของ rack ด้านบนหลังคานะครับ ตัวนี้แข็งแรงมากนะ สามารถใส่พวกอุปกรณ์ต่างๆได้นะครับ เวลาออกทริปออกอะไรอย่างเงี้ยใส่ได้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันนิดนึงนะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว sport bar นะครับ สวยนะ Wildtrak เขาจะเป็นแบบชุดแต่งที่มันไม่ใช่สีดำนะ มันจะเป็นสีเทาแล้วก็เทาสว่างนะครับ เห็นไหม นี่สวยงามนะครับ อ่ะเรามาดูสีด้านหลังนะครับ แล้วก็เรื่องของไฟตัวนี้นะครับ เป็นไฟแท้นะ นี่ครับ ด้านในก็จะเป็นหลอดไส้แต่ละหลอดนะครับ ประมาณ 3 หลอด นะ ข้อดีของหลอดไส้ก็จะเขาเรียกว่า maintenance ถูกมากเนาะ อ่ะด้านหลังนะครับ เดี๋ยวให้ดูพวก Max Liner นี่ครับ Max Liner ของ Ford นะครับ ตัวนี้สภาพแบบโอเคเลยแหละ โอเค แล้วก็พวกโครงสร้างนะครับ ด้านหลังไม่มีอุบัติเหตุมานะครับ เห็นไหม รอยพับรอยอะไรเม็ด spot ต่างๆนะครับ อยู่ครบนะ แล้วก็คานนะครับ ลองดูได้เลยนะ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ด้านซ้ายสุดก็จะมีรอยพับนะครับ เม็ด spot ต่างๆ เห็นไหมครับ ชัดเจนมากนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตปิดก่อนเนาะแล้วตัวนี้นะครับ มันจะเป็นตัวยกสูง ดูครับ ตัวนี้เป็นกุญแจที่เป็นกุญแจเสียบนะครับ ยังไม่ได้เป็นระบบ push start นะครับ ลองดูกันนะ ปึ๊บ นี่ครับ แต่ผมชอบอย่างหนึ่งนะของตัว Ford เนี่ย คือหนึ่งเลยอะอิเล็กทรอนิกส์มันเยอะมาก แล้วก็พวงมาลัยเนี่ยมันเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าดูครับ ด้านซ้ายเป็น entertain ด้านขวามีแบบเรื่องของเซต การแบบล็อกความเร็วอะไรอย่างเงี้ยได้นะครับแล้วผมขออนุญาตปิดก่อนนะ แล้วก็เลขไมล์คันนี้นะครับอยู่ที่ 170,000 โลนะครับ อันนี้เป็นไมล์แท้นะครับ สามารถตรวจสอบได้นะครับ พวกอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ใช้งานได้หมดเลยในผมกดคันเร่งอยู่ประมาณสัก 1,000 รอบนะครับ ถ้าขึ้นไป 2,000 รอบนะครับ มันก็จะดังๆแบบนี้ เห็นไหมครับ นี่เห็นไหมคอนโซลต่างๆนะครับเนี่ยสวยมากนะครับ นี่ครับ หน้าจอมันก็จะมี manual text อะไรพวกนี้นะครับ ก็แสดงโชว์นะครับ เวลาอะไรพวกนี้เวลาเราปิดเสียงลดเสียงมันก็จะขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็นี่ครับเครื่องเล่นจริง ๆ มันอยู่นี่เนาะเนี่ยเห็นไหมครับ กดปิดกดเปิดได้เลยนะครับ มันใช้งานง่ายนะใช้งานง่ายนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีแบบพวก CD Radio AUX I ตัว phone นะครับ phone นั่นคือโทรศัพท์นะครับ ด้านขวามันจะเป็นเลขต่างๆนะ มันก็ใช้งานได้เกือบหมดนะครับ มันก็ใช้งานได้เลยนะครับ แล้วก็ปุ่มเมนู แล้วก็ Central Lock นะครับ จะอยู่ตรงนี้นะปุ่ม Central Lock ต่างๆนะครับ จะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็พวกแอร์นะครับ เราก็สามารถปรับได้เลยนะ เบอร์ 4 ก็ใช้งานได้ปกติเลยนะครับ ฟังก์ชันมันจะมีเยอะแยะมากมายเลย เห็นไหมครับ ตรงนี้มันจะมีฟังก์ชันถึง 5 ระบบเลย ก็คือเข้าหาตัวรองเท้า แล้วก็เข้าหาตัวแล้วก็รองเท้าอย่างเดียวนะครับ นี่เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมอนุญาตปรับแอร์นิดนึงนะ power outlet นะครับ มันจะมีอยู่ 2 จุดนะ ซ้ายฝั่งหนึ่งแล้วก็ขวาฝั่งหนึ่งนะครับ เสียบอุปกรณ์ต่างๆเข้าไปได้ แล้วก็เสียบกล้องเสียบอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ได้เลยใช้งานได้เลยนะครับ พวกเกจต่างๆนะครับ ใช้งานได้เห็นไหมครับ ตัวนี้มันจะมี book service ด้วยเดี๋ยวน้องหยิบ book service ให้หน่อยนั่นแหละครับ นี่คือ book service ของตัว Ford นี่ครับดีนะ ข้อดีของตัว book service นะครับ มันก็จะมีเอกสารอะไรต่างๆนานานะครับ ของรถคันนี้อยู่เนาะ แล้วก็เบาะคันนี้ครับ คันนี้จะไม่เป็นไฟฟ้านะ จะเป็นเบาะแบบปรับ manual นะครับเบาะปรับธรรมดาเลยนี่แล้วก็พวกเบาะมันจะเป็นเบาะหนังนะครับ มีแบบ detail ต่างๆนะครับตัวนี้ก็จะเป็นจุดเด่นของ Wildtrak นะครับ มันก็จะอมส้มๆหน่อยๆ เห็นไหมทุกตัวนะครับ มันก็จะเป็นโลโก้แบบมานี้นะครับ ถ้าเป็นรถคันสีดำๆอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะเป็นแบบส้มอ่อนกว่านี้นะครับ แล้วเป็นตัว4ประตูด้วย มันก็ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันดีๆมาเฮ้ยชอบความเป็น detail ไอ้ตัวนี้นะ นี่ครับ ของเดิมจากโรงงานนะครับ เป็นตัว Ford นี่ชอบความเป็นแบบแล้วมันสะอาดมากเลยผมไม่กล้าขึ้นเลยทีเนี้ยอ่ะกระโปรงกระเป๋าอะไรเงี้ยใช้งานได้นะครับเห็นไหมตัวนี้ยังไม่มี power outlet มาให้นะครับนี่ปกติถ้าเป็นตัวท็อปกว่านี้มันจะมีพวกpower outlet ให้นะแล้วก็ด้านหลังนะครับ ถือว่าโอเคนะแบบที่รองอะไรพวกนี้ได้หมดนะครับ แล้วก็เบาะนี้จะมีแบบระบายความร้อนด้วยเห็นไหมเนี่ยตัวนี้เป็นผ้านะครับ มันก็จะระบายความร้อนนะครับ ตรงกลางจะเป็นหนังอันนี้นั่งได้ประมาณ 3-4 ท่านนะครับ แต่ถ้าสบายๆเลยนั่ง 3 ท่านเนี่ยสบายเลย หรือว่า 2 ท่านนี่สบายสบายเลยนะครับเดี๋ยวไปดูฝากระโปรง เป็นกระบะที่น่าใช้มาก แล้วก็ราคามันจับต้องได้นะครับ เงินเดือนอยู่ประมาณ 10,000 15,000ก็สามารถเป็นเจ้าของได้แล้วอะคันนี้นะ ด้วยราคาแล้วก็หลาย ๆ อย่างนะครับ หากวางเงินดาวน์หน่อยก็เป็นเรื่องที่ดีมากๆนะครับ เพราะว่าค่างวดมันจะผ่อนถูกมากนะครับ โครงสร้างเห็นไหมครับ โครงสร้างเดิมหมดเลย อันนี้มีการเก็บสีมานะครับ เพื่อความสวยงามนะ ลองแพนมาดูนะครับ สวยงามมากนะครับ แล้วก็พวกนี้ผมเก็บความสะอาดให้หมดเลยนะครับ พวกเครื่องยนต์อะไรพวกนี้นะครับ เห็นไหมมันจะไม่ค่อยมีฝุ่น ไม่มีค่อยมีอะไรเลยนะครับ ตัวนี้รถวิ่งมาแสนกว่านะครับ ก็ถือว่าเป็นระยะที่ไม่ได้เยอะเกินไปนะครับสำหรับกระบะปี 2015 แบตเตอรี่นะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดว่ายังไงเนี่ยผมเปลี่ยนตัวใหม่ให้นะครับแล้วก็พวกอุปกรณ์ต่างๆนะครับ อยู่ในเกณฑ์ที่เป็นมาตรฐานนะครับ ยังไม่มีอะไรที่มันเสื่อมเสียนะครับ มีแต่พวกช่วงล่างนะครับที่ทำไปนะ พวก โช้คพวกอะไรพวกนี้นะครับสวัสดีเพื่อนๆไลฟ์สดด้วยนะครับ แล้วก็ใครที่สนใจนะครับ ราคาอยู่ที่ 328,000 บาท ราคาอยู่ที่ 328,000 บาทเท่านั้นครับ ราคานี้เป็นราคาพิเศษสำหรับช่องทางออนไลน์เท่านั้นนะครับ แต่ว่าหน้าร้านเนี่ยมันจะ340,000อะไรเงี้ยนะครับ ไม่เป็นไรนะ มาจากช่องทางผมเนี่ยผมให้ราคาพิเศษเป็นราคานี้ไปเลยนะครับ แล้วก็พวกรับประกันนะครับ คันนี้รับประกันเครื่องยนต์ชุดเกียร์สูงสุด 1 ปีหรือ 10,000 กิโลเมตรนะครับ แล้วก็รับประกันโครงสร้าง 100%รับประกันไมล์แท้ 100%นะครับ หากเพื่อนๆสนใจเนี่ยอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันนะครับ ว่าสนใจคันนี้ติดต่ออะไรก็แล้วแต่นะครับ สามารถพิมพ์บอกกันได้เลย หรือว่าใครอยาก private นะครับ สามารถที่จะทักแชทส่วนตัวได้ หรือใครแบบว่าไม่ถนัดพิมพ์นะครับ โทรได้ที่ 0925629999 นะครับ รถจอดอยู่ที่ลำลูกกาติดเส้นใหม่จังหวัดปทุมธานีนะครับ เรียนเชิญเพื่อนๆพิมพ์คอมเมนต์หรือว่าโทรหากันได้เลยนะครับ บ๊ายบายครับ